สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องวัดดีเกมเมอร์นะคะ เห็นอะไรแปลกไปไหมเดี๋ยวก่อน เห็นอะไรแปลกไปไหมอืมใครอะทุกคนเฮ้ยเรามีสมาชิกใหม่ ทุกคน เรามีสมาชิกใหม่อีกแล้ว คือแบบว่าต้องเลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะทุกคน มาดูพี่ใหญ่กันดีกว่า พี่คนกลางนะคะเป็นพี่คนกลางอ้อนอนกกไข่อยู่อย่างเดียวเลย มาเลี้ยงแทนได้ปะเนี่ยฮะ ออกมาสิ นี่นี่กำลังออกมาอ่ามีไข่หนึ่งฟอง ออกมาบินไป บินเปล่า ปิ้ว ไปแล้ว ดูมัน บินขึ้นไปเกาะบนผ้าม่านอีก ดูมันสนจริงๆปีนผ้าม่าน ปิ้วไปแล้ว สรุปก็นี่แหละค่ะ สมาชิกใหม่ของเราเด้ๆนกตัวใหม่เป็นนกกระจิบนะคะ ตกลงมาอีกแล้วเหมือนเดิมเลย เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะคะ ก็ตกมาจากต้นไม้ นี่เนี่ยจิ้มไปหนึ่งที มาสัมภาษณ์พี่ใหญ่กันค่ะ รู้สึกยังไงคะมีนกกระจิบตัวใหม่เพิ่มเข้ามาอีกแล้ว เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ นกกระจิบตัวที่แล้วน้องเสียแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเรามาสัมภาษณ์พี่คนกลางกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างคะ มีน้องตัวใหม่มาเว้ยไม่แทะปูนออกมานี่เลย นี่ ตัวแทะปูน อ่ะปล่อยก็ได้ เดี๋ยวว่าจะจับเอาไปเป็นแม่เลี้ยงดีกว่าอ่ะบินหายไปไหนละ ดูความสนของมันนะคะคุณผู้ชม ก็นี่นะคะแล้วก็จะวางรังของมันนะคะ ไว้บนรังดอวี่อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเครื่องอบนะคะ ให้ความร้อน พอให้ความร้อนนกกระจิบแล้วก็จะให้ความร้อนกับดอวี่ด้วย วอดก็เตรียมของสำหรับเลี้ยงเอาไว้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะคะก็จะเป็นกรงอันใหญ่นะคะ เหมือนของดอวี่นะคะ แต่ถาดเป็นสีฟ้าซื้อมาไว้สำหรับนกกระจิบโตเลยนะคะ แบบดอวี่แบบนี้เลย นี่ แล้วก็มีอาหารนะคะสำหรับนกกระจิบของเรา นี่ ดูมันทำหน้า เหมือนยังไม่รู้ตัวว่ามีสมาชิกใหม่มาเพิ่ม ดูมัน โอ้ยซูมจนพิกเซลกล้องแตกแล้ว อืมมันเขี้ยวจริงๆ พัดก็จะวางน้องไว้ตรงนี้นะคะ ให้น้องได้นอนหลับพักผ่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ ก็แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตน้องนะคะ ว่าเรามีสมาชิกใหม่เพิ่มสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้มาอัปเดตนะคะ บ๊ายบาย หลับฝันดี